สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนเลยนะคะ แล้วคลิปนี้ของปุ๋ยวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับสาว สามสิบห้า ปีถึง สี่สิบ ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ สาวในวัยทำงานนั่นเอง เพราะว่าสาวในวัยนี้แน่นอนเลยว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยดูแลรักษาตัวเองนะคะ แล้วใครที่ตอนนี้เจอกับปัญหาหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วอย่างหนึ่งนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะ ระบบเผาผลาญไม่ดี เป็นตะคริวเหมือนไฟฟ้าช็อตนั่นเองนะคะ คือจะเจ็บนะคะ แล้วใครที่เจอปัญหาผมบาง ผมร่วง ระบบเผาผลาญไม่ดีแล้วนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วอย่างหนึ่งใครที่ชอบกระวนกระวายนะคะ นอนหลับเนี่ยมันนอนไม่ได้นาน แน่นอนเลยว่าวันนี้ปุ๋ยมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่สุดต่อร่างกายของเราเลยนะคะ มาดูแลรักษาร่างกายตั้งแต่ภายนอกสู่ภายในกันค่ะ นี่เลยค่ะ โฟร์ we care นั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นั่นเอง ที่อยากจะมาแนะนำบอกต่อสาวๆวัยทำงานตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไป ให้มาดูแลตัวเองกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยดีขึ้น หลับได้ยาวนานขึ้น หลับได้ลึกขึ้นนะคะ และในเรื่องของการที่เป็นตะคริว อยากจะบอกว่าตัวนี้นะ ใครทานอยากจะบอกว่าปัญหาพวกนี้จะหมดไป แล้วใครที่เรื่องของผม ผมบางศีรษะล้านแน่นอนว่าเขาจะช่วยในการเสริมสร้าง เซลล์ใหม่ของผมนะคะ ให้เกิดขึ้นหรือว่าช่วยบำรุงเซลล์ในร่างกายของเราให้มันสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นด้วย แล้วใครนะคะที่ชอบหงุดหงิด หงุดหงิดในเรื่องของงานบ้างนะคะ ในเรื่องของครอบครัวแน่นอนว่าปัญหานี้จะหมดไปนะคะ แล้วใครที่ยังไม่เชื่อในประสิทธิภาพของ โฟร์ we care แน่นอนเลยว่าไปดูรีวิวเขาได้เลย รีวิวหนาและแน่นมากๆเลย คนใช้จริงอยากจะบอกว่าเขามาบอกต่อกันเยอะแยะมากมายเลยว่าทานไปเนี่ยผลลัพธ์ของเขาเนี่ยออกมาดีมากๆเลยนะคะ แล้วอย่างหนึ่ง โฟร์ we care ตัวนี้ในหนึ่งกระปุกจะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ใน สามสิบ แคปซูลนี้นะคะ เขาผสมไปด้วยสมุนไพรล้วนๆเลย แล้วไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสเตียรอยด์ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของอาหารที่เป็นสุ่มเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอาการแพ้แน่นอนเลยว่าทานได้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีเลขที่จดแจ้งและผ่านอย.แล้วเรียบร้อย โฟร์ we care ตัวนี้นะคะ ยังช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า สิวฝ้ากระและจุดด่างดำให้มันหมดไป ใครที่เจอปัญหาที่ปุ๋ยบอกไปข้างต้นแน่นอนเลยว่าแค่ โฟร์ we care กระปุกนี้กระปุกเดียวนะคะ สามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายตั้งแต่ภายนอกสู่ภายในได้ดีมากๆเลย หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูลนะคะ ทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้า โฟร์ we care เดี๋ยวปุ๋ยจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้านล่าง สนใจสั่งซื้อรีบมานะคะ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ